วันนี้พาไอ้เต้ามาสนุกที่ artify.bkk ตั้งอยู่ที่โครงการคลิกชั้น 2 หลังเซ็นทรัลพระราม 2 ค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงมาถึงก็เลือกสีแต่งตัวก่อนเลย ดูจากชุดแล้ววันนี้เละแน่นอนค่ะทำความเข้าใจสอบถามกิจกรรมกับพี่ๆ แล้วก็เซ็นชื่อของศิลปินเควินได้เลย เอาและเฮียเขาก็เป็นสายพาสเทลเฉยเลย แต่เดี๋ยวมาดูกันนะว่าพาสเทลกับนีออนจะ match กันลงตัวได้ยังไง ปล่อยให้เฮียเขาละเลงสีผ้าใบไป เรามาดูวิธีการทำลูกโป่งกันดีกว่า กิจกรรมวันนี้ที่เฮียเลือกทำเนี่ยก็คือ artshort ถือว่าเป็น signature ของที่นี่เลยนะ แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย หันมาอีกทีว้าย สวยงามมาก ลงสีเลอเลิศอ่ะ ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วเช่นกัน กิจกรรมนี้จำกัดเฉพาะเด็กอายุ 12 ปีขึ้นไปนะคะ เล็งสิ เล็ง เล็งให้มันโดน อ่ะ ต้องใช้ความพยายามและสมาธิขั้นเทพเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถเนาะ โบ๊ะเข้าไป แววความสวยมาแล้วจ้า กิจกรรมอื่นๆ ยังมีให้สนุกอีกเพียบเลยนะ ร้านเปิด 10 โมงถึง 1 ทุ่ม ปิดทุกๆ วันอังคารนะคะ
เด็กเล็กๆก็มีกิจกรรมอื่นๆให้ทำนะ
ชอบตรงที่น้องสามารถ create เองได้เลย อยากจะพอ อยากจะเพิ่ม อยากจะเติมสี อยากจะ spin เละจริงๆด้วย แต่เธอก็บอกว่าไม่ต้องล้างหน้านะ
จ้า
หนูชอบแบบนี้ ผลงานออกมาแล้วเฮียก็ขอเติมสีนิดหน่อย หมุนอีกสักนิดนึง แต่ออกมาบอกได้เลยว่า สวยงามมาก
สำหรับใครที่สนใจกิจกรรมนี้ แคปหน้าจอนี้ไปทางร้านมีพวงกุญแจให้ด้วยแหละ
และผลงานของเฮียเขาก็เสร็จแล้ว ภาคภูมิใจเลยทีเดียว
สนุกแน่นอน แวะไปกันเยอะๆนะ